สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของปาง I am มะปางนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนี่เลย Laneige Neo Foundation นะคะ ก็ตัวนี้เป็นรองพื้นน้องใหม่ของทาง Laneige นะคะทุกคน ซึ่งเป็นตัวลายเดียวกันกับ cushion ที่เขาเพิ่งออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือน้องใหม่คนนี้นะคะเขาออกมาในรูปแบบของ Foundation นะคะ หรือว่ารองพื้นนั่นเองนะคะ เราสั่งจากทางแอปพลิเคชัน G Market นะคะ ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกเดี๋ยวเราแปะรูปไว้ให้ดูทางนี้ดีกว่า จึง <laughs> คือแอปพลิเคชัน G Market เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่สั่งของจากเกาหลีนะคะ หรือว่าต่างประเทศนั่นเองเนาะ ก็ราคาของน้องเขาที่อยู่ในแอป G Market ที่เราสั่งซื้อมาเนี่ย เก้าร้อย บาทนิดๆนะคะ แต่ว่าพอบวกรวมค่าส่งไปแล้วก็อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆนะคะทุกคน ก็เราสั่งซื้อมานะคะ ได้เป็นเซตนะมาคู่กับแปรงแบบนี้นะคะ สีรองพื้นที่เราเลือกมานะคะ ก็เป็นสี ยี่สิบสาม เอ็น หนึ่ง นะคะ คือเอ่อน้องเป็นรุ่นแบบ matte นะคะ ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันกับตัว cushion เลย ที่ไทยเนี่ยก็จะมีแค่ตัว cushion นะคะที่วางขายอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบสีรองพื้นกับสีตัว cushion กันนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากตัว cushion ก่อนเลยดีกว่านะ cushion ของเขาคือตลับก็คือสวยมาก น่ารักกรุบกริบ คือหลังมือเราอะสีมันจะแบบว่าคล้ำกว่าหน้าเรานิดนึงนะทุกคนโปรดเข้าใจด้วย จะมองเห็นหรือเปล่าในกล้อง ต่อไปเดี๋ยวมาลงตัวรองพื้นกัน นี่นะคะทุกคนก็เป็นตัว cushion แล้วก็เป็นตัวรองพื้นนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตัว cushion น่ะเอาจริงๆสีมันจะออกแบบว่าสว่างกว่า ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นตัว foundation เนาะตัวรองพื้นนั่นเอง สีมันก็จะออกแบบว่าเหลืองๆกว่า พอเวลาลงที่หน้าเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่าเข้ากับสีผิวหรือว่าพอดีกับสีผิวหน้าเราได้ดีกว่านะคะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะคะก็เป็นสีเบอร์ ยี่สิบสาม เหมือนกันเลยนะคะสองตัวนี้นะคะทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ได้เคลมมาว่าเป็นเนื้อ matte นะคะ บางเบาแต่ว่าปกปิดกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ติดทนนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะทุกคน มาพูดถึงตัว packaging ของรองพื้นกันบ้างนะคะ ที่ฝาทุกคนจะเห็นว่ามันจะเป็นอย่างนี้ มันคือแม่เหล็กนะคะทุกคน ซึ่งมันดีตรงที่เราไม่ต้องแบบว่าหมุนให้มันเสียเวลานะคะ หรือว่าล็อกอะไรใดๆเออเราก็ไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่าแค่แบบปิดแล้วก็ปล่อย คือน้องเขาก็แบบอยู่ แล้วก็ตรงที่ฝาค่ะ น้องเขาจะมีช่องลึกลงไปแบบนี้นะคะ คือเขาทำมาไว้ให้เราสามารถเอาแปรงอะค่ะมาวางไว้แบบนี้ได้อะค่ะทุกคน คือแบบเก๋มากเลยอะดีนะอ่ะมาดูที่ตัวตรงนี้นะคะ ขนาดของเขานะคะ ขนาดของตัวรองพื้นอันนี้นะคะ ขนาด สามสิบ มิลลิลิตร ถือว่าแบบให้มาเยอะมากเลยนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองลงรองพื้นที่ผิวหน้ากันดีกว่านะคะ ตัวรองพื้นเขามีความเกลี่ยง่ายเลยนะทุกคน แล้วก็ตัวแปรงเขาอะค่ะ รู้สึกว่านิ่มมาก น้องก็คือเข้าได้ทุกมุม เวลาเกลี่ยรองพื้นมันไม่มีความเป็นเส้นอะเฮ้ยชอบอะ พอลงเสร็จแล้วแล้วมันรู้สึกแบบมันเนียนอะมันกริบอะเฮ้ยดี ลงรองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราลองไปแต่งหน้าให้เสร็จก่อน แล้วก็มาดูกันอีกทีดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็ไม่เป็นซอมบี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันเรื่องของความ matte นะคะ เรารู้สึกว่าน้องเขาให้ความ matte ที่มากกว่าตัว cushion นะคะ เรื่องของสีของรองพื้นนะคะ ส่วนตัวเราชอบนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเข้ากับผิวเรา มันเอ่อมันไม่สว่างกว่าผิวเราเกินไปอะค่ะ คือมันดูพอดีกว่าผิวเรามากกว่าตัว cushion นะคะ คือถ้าเป็นตัว cushion อะเรารู้สึกว่าพอลงที่หน้าแล้วอะเอ่อมันจะให้ความสว่างกว่าผิวเรา แล้วมันต้องรออีกพักหนึ่งอะให้มัน drop ลงเนาะ มันถึงจะแบบรู้สึกว่าเออมันพอดีกับผิว มันไม่ทำให้หน้าเรามันลอยเกินไป แล้วก็เรื่องของความปกปิดนะคะ ตัวรองพื้นเนี่ยมีความปกปิดที่มากกว่าตัว cushion เลยนะ คือเรารู้สึกว่าน้องเขาเนี่ยปกปิดเอ่อรอยคล้ำใต้ตาได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ อันนี้คือเราลงไปแค่ครั้งเดียวใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าเราประทับใจมากแล้ว แต่ว่าถ้าเราลงแบบบิวไปเพิ่มสักประมาณ สองถึงสาม รอบอะไรเงี้ย เราคิดว่าน่าจะปกปิดได้ดีเลยแหละ ในส่วนของเรื่องการปกปิดตัวรอยสิวของเรามันจะมีช่วงหน้าแก้มเนาะตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีสิวผดประมาณช่วงระหว่างคิ้วนะคะ เรารู้สึกว่ามันก็ปกปิดได้อยู่นะทุกคนเนี่ยมันก็มองไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่หรอก อ่ะมาพูดถึงแปรงบ้าง ในส่วนของแป้งนะคะ ก็น่ารักกรุบกริบสีเดียวกันกับตัวเอ่อรองพื้นเลยนะคะ นี่สีเดียวกันเลย หัวแปรงเขาจะแบบเรียวแบบนี้เลยทุกคน พอเวลาเราลงที่หน้าทุกคน มันทำให้มันเข้าถึงทุกซอกทุกมุมอะแบบข้างจมูกเอยตรงช่วงคาง หรือว่าตรงช่วงแบบเนี้ยใต้ตาอะไรเงี้ยนะคะ คือน้องก็แบบไปได้ทุกที่ทุกส่วนเลยนะคะ น้องเหมาะกับการลงรองพื้นแบบสุดๆเลย แล้วแบบเป็นครั้งแรกที่เราใช้แปรงลงรองพื้นนะคะ คือเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยชีวิตมันง่ายดีเนาะ คือแบบแค่ทาเกลี่ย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 แค่นี้ก็เสร็จแล้วแป๊บเดียวนะคะ คือรู้สึกว่าง่ายพอๆกับการใช้ cushion เลยอะทุกคน แล้วก็ขนแปรงเขานิ่มมากเลยอะโอ้ชอบตรงนี้นะคะ ไม่ไม่บาดหน้านะ แล้วเวลาเกลี่ยนะคะ ไม่เป็นเส้น โอเคค่ะทุกคนก็สุดท้ายแล้วนะคะ ใครที่สนใจ รองพื้นน้องคนนี้นะคะ Laneige Neo Foundation นะคะ ถ้าใครสนใจเนาะ ตอนนี้น้องเขายังไม่เข้าไทยนะคะ แต่ว่าสามารถหาสั่งซื้อได้กับร้านที่รับ pre-order นะคะ ก็นั่นแหละดูร้านดีๆด้วยนะทุกคน ถ้าหากว่าใครที่แบบต้องการจะ pre หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือสั่งแบบ ผ่านทางแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ Gmarket นะคะ แต่ว่าค่าส่งเขาอาจจะแบบแพงนิดนึงเนาะ สองร้อยสามร้อย เลยนะคะ ก็ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็ลองเอาไปคิดดูก่อนเนาะว่าจะรอน้องเข้าไทยก่อนดีไหม หรือว่าจะ pre-order ดีนะคะ หรือจะสั่งซื้อจากเว็บที่เป็นเว็บที่ปังพูดถึงไปเมื่อกี้เนาะ ก็ลองไปคิดกันดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ปังก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อุ๊ย พูดแล้วแบรนด์เนม อุ๊ย ไม่ใช่